ทักทายทุกคน ตำส้มตำเนาะจ้าเป็นมะละกอซับน้ำมะขามเปียกอันนี้น้ำมะขามเปียกพริกสดกับพริกแดงมื้อนี้บ่หลายเด้อพี่น้องโอ้พริกสดกับพริกแห้งมื้อนี้บ่หลายเด้อประมาณ10เท่าใดหนึ่ง อันนี้2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14หน่วยเด้อพริกเด้อจ้ะแล้วก็เป็นกระเทียมหนึ่งกลีบ อีหยังก็ น้ำตาลมะพร้าวโอ้ยพี่น้องจ๋า มีมะนาว มีมะเขือเปราะ มีมะเขือเทศ แล้วก็มีน้ำปลาร้า ใช้สองสูตรน้ำปลาร้า มีผงชูรสมีน้ำปลาเด้อพี่น้องนั่นแหละเดี๋ยวไปโขลกกันเลยจ้ะใส่พริกลงไปใส่พริกลงไปโขลก ใส่น้ำตาลลงไปโขลก มะเขือเทศ มะขามเปียก มะนาว ปลาร้าโอ้ย สำหรับพี่น้อง ผงชูรสนิดหน่อย มะเขือ เอ้ยตกเลย น้ำปลาหน่อย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย หยดหยด หยดหยดหยดชิม ใส่ได้ขอน้ำปลานิดหนึ่งโอ้ยน้ำปลา พี่น้องเห็นบ่เนาะ ให้เบิ่งกันนะให้เบิ่งให้เบิ่งนี่จังซี่ ได้ที่แล้ว เอามะละกอใส่เด้อใส่มะละกอลงไป โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดเลยทุกคนนี่ นะเดี๋ยวไปกินกันจ้ะจะไปตัดจัดจาน โผดโพ่บ่พี่น้อง โผดโพ่บ่โผดโพ่บ่ ฮะนะเดี๋ยวไปกินกัน สวัสดี สวัสดีวันศุกร์สุผู้สุคนขอให้มีความสุขนะวันนี้นะ วันศุกร์แล้วอาทิตย์หนึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วทันใจอีหลีจากพี่น้องแล้วก็ <laughs> ชีวิตยังดำเนินต่อไปเนาะพี่น้องโชคดีแน่ท้อแท้แน่อ่อนแอแน่ <laughs> status แรงๆแน่กะตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตามนั้นตามนั้นพี่น้อง ส้มตำตามที่ได้เห็นเด้จ้าแล้วก็เป็นผักเนาะจ้ะเป็นผักแล้วก็เป็นขนมจีนเอาเป็นปลา หวานทอด <laughs> ปลาหวานทอด กินข้าวแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> ขออนุญาตใส่มือจ้ะ ต้องขออนุญาตทุกคนเลยเวลาใส่มือ เพราะว่า แซ่บ อันนี้เป็นผักกาดแก้วจ้ะ สิเหียบ่อันอย่าเหียเด้อ บางคนน่ะเขียนมาว่าโอ้ยเห็นแต่เมียฝรั่งนั่งกินแต่เขาว่าซั่น เอาอีหลีกะเนาะ มันกะเป็นการเฮ็ดคลิปวิดีโอที่อยู่เมืองนอกนะจ๊ะ สิออกไปข้างนอกแต่ละเทื่อกะความเหน็บหนาวกับหมู่เจ้าก็อย่าไล่ข่อยออกไปข้างนอกหลายจ้ะเพราะว่ามันหนาวจ้ะ แม่นอยู่อันช่วง summer นี่จังใดก็ได้เห็นข้างนอกแท้ๆเลยจ้ะ summer กะใกล้สิมาแล้วเนาะพี่น้องได้เห็นข้างนอกได้เห็นการเก็บเห็ดได้เห็นชีวิตประจำวันข้างนอกได้แล่นไปกีฬาไปฟุตบอลติดขอบสนามแมทธิวกับช่วง summer นี่แหละจ้ะก็คือช่วงนี้มันหนาวก็อย่าไล่ข่อยออกไปข้างนอกเถอะจ้ะ ให้ข่อยอยู่ในบ้านนี่ล่ะอบอุ่นแล้ว <laughs> นึงข่อยเอาช้อนมา ข่อยเอามาเฮ็ดอิหยังล่ะ เฮ้ยน้ำส้มตำ บ่าวอันนี้ผักกาดแก้วจ้ะเนี่ย ขอโทษในการคำใหญ่เด้อ ทุกคน ข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันจ้ะ พริก14เม็ด นับให้เบิ่งเด้มื้อเนี่ย มีนมจ้ะ โอ้ย เส้นผม บักกอซื้อมาเมื่อวันศุกร์ โอ้บ่แม่นซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งได้ตำด้วยพี่น้องยังสดๆอยู่จ้ะ แคบหมูหมด ข่อยคิดว่าแคบหมูข่อยหมด หมดถึงบ่หมดว่าอยากกินแคบหมู สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้า มันเนี่ยนุ่มๆ พ่อบ้านเพิ่นต้อง ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานตอน เลิกงานในจักหน่อยจังซี่นะจ๊ะเดี๋ยวก็กลับเข้ามาบ้าน สาแน่มื้อนี้ ส่วนสองหนุ่มกะ อันมีกีฬาโรงเรียน กับพุ่นแหละประมาณ บ่าย 3:30พุ่นน่ะ เห็นเพิ่นว่านะ แบบ ตื่นเช้ามาต้องได้อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน มันจังสดชื่นร่างกายมันสดชื่นน่ะพี่น้อง ถ้าว่าตื่นก็มีบางมื้อตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันซื่อๆแล้วก็แต่งตัว รู้สึกว่า มันสกปรกข้างในจังใดดู <laughs> ขอโทษ ขอโทษเด้อ บางคนก็ด่ามาแห้ง ด่าจนสำนึกบ่ทันว่ากูไปเฮ็ดอิหยังให้น้อว่าติ <laughs> ขอโทษแล้วยังบ่ให้อภัยนี่ เป็นตาซังเนาะ <laughs> ข้อยสิบอกเสมอว่าอันนี้มื้อนี้กินซ้อนเด้อมื้อนี้กินคำใหญ่เด้อมื้อนี้กินบ่สุภาพเด้อ ทุกเทื่อแหละ <laughs> เพราะว่าคนโลกสวยก็มีหลายนั่นนะ <laughs> ก็สร้างเพิ่นเถาะ เพิ่นด่าเฮาได้เฮาก็ด่าเพิ่นได้คือกันนั่นล่ะ <laughs> ด่ามาด่ากลับเด้ <laughs> มันจังสิ เขาเอิ้นหยังจ้ะ มันจังสิสมดุลจันแล้ว ด่ามาบ่ตอบกลับนี่เว้ยปานด่าเจ้าของนั่นแหล้วเนาะ <laughs> เอามวนเอาหัวเด้อจ้ะ ขอความกรุณาแน่อย่าด่าแห้ง ด่าแห้งนี่สำนึกบ่ทันเด้แห้งแต่กินเผ็ดอยู่ <laughs> หยอกๆกันเล่นเนาะจ้ะ <laughs> ชีวิตอย่าซีเรียสหลาย เบิ่งแค่ความบันเทิงซื่อๆจ้ะ ต่างคนต่างเสียเวลา คนเบิ่งก็เสียเวลาเบิ่ง คนเฮ็ดคลิปก็เสียเวลาเฮ็ดคลิปกับเจ้าเจ้ากันเด้อจ้ะอย่าด่ากัน ฮักกันไว้ ดีละ บ่ได้ฮักกันแฮงกันฮักกันน้อยๆก็ได้จ้ะ <laughs> มันยืด ขอโทษ ขอโทษ แซ่บมากพี่น้อง โอ้ยว่าสิเว้าเรื่องเมื่อวานให้ฟัง ลืมข่าว นั่นตีสิจบคลิปพอแห้งแล้ว เอาไปเป็นมือหน้า โอ้ยคัก สิเว้าเรื่องหูฝาดหูแหววให้ฟัง ลืมเลยนั่นตีล่ะ มันต้องได้เว้าตั้งแต่ต้นคลิปพุ่นแล้วเนาะ พี่น้องจ๋า ขออนุญาตกินต่อเด้อจ้าเด้อ ความสุขวันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุข เครียดได้แต่ว่า เครียดได้แต่ก็ต้องระบายออกหมายถึงว่า ระบายให้เฮาสมองเฮาปลอดโปร่งบ่แม่นระบายเพื่อสิไปด่าไผด่าไผบ่แม่นเด้อจ้ะระบายให้มันสมองมันปลอดโปร่งเนาะจ้ะไผเครียดอีหยังกันเนาะนั่นแหละ status ใน Facebook อะแรงๆทั้งนั้นเลยเข้าไปนี่บ่ค่อยอยากสิอ่านเปิด Facebook ปานใดจ้ะ status แรงๆทั้งนั้นเลยก็วันศุกร์ก็ให้สุผู้สุคนมีความสุขเนาะจ้าสวัสดีเด้อ